ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yes I KORN สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะทุกคนและตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับตัวละคร G4 ในร่าง UR กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะพาตัวละคร G4 ตัวนี้ไปลุยในดวลเรียลไทม์เรามาดูกันว่าตัวละครตัวนี้จะมีความโกงและความโหดขนาดไหนในโหมดนี้นะครับ และมันจะสามารถแบกทีมของเราได้หรือเปล่านะครับผม แล้วเราก็ไปลุยกันเลย ก่อนที่เราจะไปรับชมในคลิปนี้แบบเต็มๆ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะ เพราะตอนนี้เราจะทำให้ช่อง Yes I KORN ไปถึง 10,000 Subscribe ให้ได้นะครับ จากหลังบ้านของช่อง Yes I KORN กว่า 80% ที่เข้ามาดูในช่องนี้ยังไม่ได้กด Subscribe กันเลยนะครับ ก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูในช่อง Yes I KORN กด Subscribe คนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องนี้กันต่อไปนะครับก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ Let's go เอาล่ะทุกคนและตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในศึกดวลเรียลไทม์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับตัวละคร G4 ร่าง UR ตัวนี้ ซึ่งตัวละคร G4 ตัวนี้เราก็ได้ใส่อุปกรณ์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาไต่ rank ตรงนี้ และเรามาดูกันว่าตัวละครตัวนี้จะสามารถแบกทีมของเราได้หรือเปล่านะครับซึ่งเราก็จะไม่มีตัวละครที่มีการสร้างโล่ที่หนาอย่างตัวละครซูเปอร์ดักชาพวกนี้นะครับแต่เราก็มีตัวละคร G4 ตัวนี้ และเรามาดูกันว่าตัวละครตัวนี้จะสามารถแบกทีมของเราได้ถึง rank ที่เท่าไหร่นะครับผมในการดวล 15 ครั้งตรงนี้ เราจะสามารถชนะได้กี่ครั้งนะครับผมเราก็ไปลุยกันเลย แล้วคู่ต่อสู้คนแรกของเรานั้นก็ได้เจอแล้วนะครับผมกับคุณฮอกไก่ตรงนี้นะครับซึ่งเราก็มาเลือกตัวละครที่เราจะไปไต่ rank ตรงนี้กันนะฮะทุกคนแล้วตัวละครที่เราจะใช้ในการต่อสู้ในครั้งแรก เราก็จะใช้เป็นตัวละครโกริบาสที่มีการกัดกร่อนและก็คอเป็นคอของอัศวินจักรกลไปก่อนนะครับและเรายังสามารถใช้คอของเกรุกันชุบได้นะครับผมใน meta แบบนี้ของตัวละคร G4 แต่ในการต่อสู้ในครั้งแรกเราก็มาลองใช้คออัศวินจักรกลตรงนี้กันก่อนนะครับแล้วก็มีตัวละครแทงท็อปตัวนี้นะครับที่จะมาสร้างโล่ให้ทีมของเรานั้นหนายิ่งขึ้นนะครับและการต่อสู้ในรอบแรกของเรานั้นก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมโดยฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะได้เปิดมาก่อนนะครับกับตัวละครโซนิกฝั่งตรงข้ามนั้นจะมีความเร็วที่เหนือกว่าเรานะครับและโซนิกฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้เปิดมานะครับและก็ได้ทำการลบลูกไฟตรงนี้ถึง 5 ลูกกันเลยทีเดียว แต่โซนิกของเรานั้นก็ไม่ยอมเช่นกันนะครับก็ได้เปิดไปเช่นกันตรงนี้ก็ลบลูกไฟทางฝั่งตรงข้ามเช่นกันนะครับแต่ตัวละครกริบัสของเรานั้นก็ได้ร่วงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใน turn แรกหรือว่าในการต่อสู้ในครั้งแรกของเรานั้นแพ้ลงไปนะครับผมแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับเพราะว่าฝั่งเรานั้นมีตัวละคร G4 ที่สามารถกัดกร่อนตัวนี้ได้นะครับผม เมทัลในฝั่งตรงข้ามก็ได้เปิดมาก็เก็บตัวละครแทงท็อปของเราไปที่เรียบร้อยและราชาของเรานั้นก็ได้ร่วงไปที่เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งนะครับผมและ G4 ของเรานั้นก็ได้เปิดไปนะครับโดยการฉีดเลเซอร์ตรงนี้ไปนะครับผมแต่การกัดกร่อนตรงนี้ และการเผาไหม้ของตัวละคร G4 ตัวนี้มันจะไม่โหดเท่าไหร่ถ้าหากไม่มีตัวละครราชาทะเลลึกหรือว่าโกริบัสนะครับสองตัวที่ตายไปแล้วนั้น การ combo ของเรานั้นไม่ได้ผลอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็มาลุ้นตรงนี้นะครับผมฝั่งตรงข้ามมี 5 ตัวฝั่งเรามี 3 ตัวเท่านั้น แต่ใน turn ที่ 2 นี้ฝั่งเราจะทนรับ damage ฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่านะครับผมโซนิกฝั่งตรงข้ามก็ได้เปิดมา ยังตัวรับ damage ได้อยู่นะครับสำหรับตัวละครอัศวินของเรานะครับและโซนิกของเรานั้นก็ได้เปิดไปเช่นกันนะครับผมเมทัลในฝั่งตรงข้ามอาวุธเฉพาะ3ดาวที่โจมตีมาในรอบนี้ และก็ได้ทำการ stun ไปที่อัศวินจักรกลแต่การ stun ตรงนี้มันสามารถลบได้เพราะว่ามันมี skill passive ของตัวละคร G4 ของเรานั่นเองนะฮะทุกคนและ G4 ของเรานั้นได้โจมตีไปอีกครั้งหนึ่งในรอบนี้ทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นติดการเผาไหม้แบบพิเศษไปที่เรียบร้อยนะครับตามมาด้วยอัศวินจักรกลตัวนี้ก็ได้โจมตีไปและในรอบนี้ฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้ตีธรรมดาไปนะครับเพราะว่าลูกไฟในการโจมตีนั้นไม่พอใช้นะฮะทุกคนอัศวินฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้เปิดมาเช่นกันและการระเบิด damage ตรงนี้ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับผมและก็ได้เข้า turn ที่3ไปที่เรียบร้อยนะครับผมตัวละครอัศวินของเรานั้นก็โดนการระเบิดจากตัวละครโซนิกฝั่งตรงข้ามตายไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนและตอนนี้ฝั่งเราก็เหลือแค่2ตัวละครเท่านั้นจะสามารถทนรับ damage และสามารถชนะฝั่งตรงข้ามได้หรือไม่เปิดมาอีกครั้งหนึ่งจากเมทัลไนท์ซึ่งตัวละครตัวนี้สามารถ stun ตัวละครโซนิกของเราได้แต่การ stun ตรงนี้มันจะหายไปเพราะว่า passive ของตัวละคร G4 ของเรานะครับ และ G4 ของเรานั้นก็ได้เก็บตัวละครอัศวินจากก่อนฝั่งตรงข้ามไปที่เรียบร้อยซูเปอร์ดาร์กชัยก็ได้ต่อยไปที่ G4 ของเรานะฮะใน turn นี้นะครับและ G4 ของเรานั้นเม็ด gem ของมันก็ไม่เหลือแล้วนะครับผมมาดูกันว่าตัวละครตัวนี้จะทนรับ damage ได้ใน turn ที่เท่าไหร่นะครับทุกคนแล้วก็โดนโจมตีไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ตายไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละคร G4 ของเรา และตอนนี้ก็เหลือแค่โซนิกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมเรามาดูว่าตัวละครโซนิกตัวนี้จะสามารถแบกทีมในการต่อสู้ในครั้งนี้ไหวหรือไม่นะครับผมโดนโจมตีไปรัวๆเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวละครตัวนี้ยังมีโล่ที่หนาอยู่นะครับผมสำหรับเม็ด gem ตรงนี้นะครับก็โดนโจมตีจากโซนิกฝั่งตรงข้าม โซนิกตัวนี้ก็ไม่ยอมนะครับมันก็ได้เปิดไปเช่นกันนะครับผมในการโจมตีในครั้งนี้ฝั่งตรงข้ามนั้นก็เหลือแค่2ตัวละครเท่านั้นและเมสกัดตัวนี้ก็โจมตีธรรมดาไปนะครับผมและเมสกัดตัวนี้ก็ได้ร่วงไปนะฮะเข้า turn ที่ 6 แล้วนะครับทุกคนการต่อสู้ระหว่างโซนิกระดับ UR ทั้งสองฝ่ายและมาดูกันว่าโซนิกฝั่งไหนจะได้ชัยชนะในครั้งนี้ เมลสกัดฝั่งตรงข้ามก็ได้เปิดมาโดยการโจมตีธรรมดาไปเอาทุกคนและเราก็โดนท้าทายแล้ว1ครั้งนะครับตรงนี้และโซนิกฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้เปิดไปอีกครั้งหนึ่งในการโจมตีในครั้งนี้แล้วก็สามารถเก็บโซนิกฝั่งเราไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนและในการต่อสู้ในครั้งที่2ของเรานั้นเรามาเลือกตัวละครและเราไปท้าสู้ในรอบที่2ของเรากันโดยในรอบนี้ฝั่งตรงข้ามมาด้วยคอของเกรุกันชุบนะครับแต่สำหรับฝั่งเรานั้นมีคอของซุนจักกลแต่ฝั่งตรงข้ามนั้นมีตัวละคร G4 เช่นกันนะครับผมและโซนิกฝั่งเรานั้นก็ได้เปิดก่อนนะครับและการเปิดก่อนในครั้งนี้จะสามารถได้เปรียบหรือเปล่านะครับผมแต่ราชาของเราก็ได้ส่วนไปก่อนนะครับผมตามด้วยตัวละคร G4 ตัวนี้ก็ได้ฉีดแสงเลเซอร์ไปอีกครั้งและฝั่งตรงข้ามนั้นก็ติดโลมยอทอของคอเกรุกันชุบแบบรัวๆเลยนะครับทุกคน G4 ตัวนี้ก็ได้โจมตีไปอีกครั้งหนึ่ง และกอริบัสของเรานั้นก็โดนการกัดกร่อนตัวนี้ตายเป็นที่เรียบร้อยไม่ใช่การกัดกร่อนสิเป็นการเผาไหม้แบบพิเศษของตัวละคร G4 ฝั่งตรงข้ามนะครับผมฝั่งเราก็ร่วงแล้วนะครับผมเหลือแค่ตัวละครโซนิกตัวนี้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะชนะได้นะครับในการต่อสู้ในครั้งนี้เรามาดูกันว่าโซนิกของเรานั้นจะโดนนวดแล้วก็ตายในรอบที่เท่าไหร่กันนะครับ
3,000 years later.
เอาล่ะทุกคนและใน turn ที่ 3 นี้ตัวละครโซนิกของเรานั้นมีเลือดแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับและก็โดนต่อยตายไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเขาขอบคุณเราด้วยนะฮะเมื่อกี้เอาล่ะในการต่อสู้ของเรานั้น2ครั้งแรกก็ได้ตายไปที่เรียบร้อยแพ้ยับเยินเลยนะครับแต่ในรอบนี้เราก็จะเอาไม้เด็ดของเราออกมาแล้วนะครับในการต่อสู้ในครั้งนี้เราก็ต้องชนะอย่างแน่นอน โดยในการต่อสู้ในรอบที่ 3 ของเรานั้นเราก็จะเปลี่ยนคอแล้วนะครับซึ่งเราก็จะมาใช้คอของเกริวกันชุบนั่นเองทุกคนซึ่งคอตรงนี้ผมก็ได้ทดลองมาแล้วนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมถ้ามีการเผาไหม้หรือว่าการกัดกร่อนของตัวละครกริบัส G4 พวกนี้ก็สามารถใช้คอของเกริวกันชุบตัวนี้มาใช้ได้ดีเลยนะครับทุกคนเอาล่ะแล้วตอนนี้ก็ได้เข้าสนามต่อสู้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยการต่อสู้ในครั้งนี้เรามีการเปลี่ยนคอ skill แล้วนะครับมาใช้คอของเกริวกันชุบส่วนอีกของเราก็ได้เปิดไปในรอบนี้นะครับในการโจมตีเพื่อ buff ความเร็วให้กับตัวละคร G4 ตัวนี้และ G4 ตัวนี้ก็ได้ฉีดแสงเลเซอร์ตรงนี้ไป1ครั้งและก็โดนการกัดกร่อนฝั่งตรงข้ามนะครับผมดูนะครับผมการกัดกร่อนตรงนี้ไม่ใช่สิเป็นการเผาไหม้แบบพิเศษนะครับผมโคตรโหดมากๆเลยนะครับดูนะครับผมและราชาของเรานั้นได้โจมตีไปที่เมทัลไนท์ฝั่งตรงข้ามก็ได้กดยอมแพ้ทันทีเลยนะครับถ้าเขาไม่ได้กดยอมแพ้ฝั่งเราก็ชนะแบบสบายอยู่นะครับผมทุกคนและนี่ก็คือความโหดของคอเกรุกันชุบในศึกดวลเรียลไทม์ combo กับตัวละคร G4 นั่นเองนะครับทุกคนการต่อสู้ในรอบที่ 4 ของเรานั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับซึ่งในรอบนี้ฝั่งตรงข้ามนั้นมีตัวละครที่คล้ายกับเรานะครับแต่ฝั่งเขาไม่มีคอของเกรุกันชุบนั่นเองฝั่งตรงข้ามนั้นเลือกที่จะใช้คอของอัศวินจักรกลแต่ฝั่งเรานั้นมีคอของเกรุกันชุบราชาของเราก็ได้ต่อยไปและ G4 ของเรานั้นก็ได้สวนไป1ครั้งนะครับผมในการฉีดเลเซอร์ตรงนี้ไป1ครั้งและฝั่งตรงข้ามจะทนรับ damage การเผาไหม้ตรงนี้ได้ไหวหรือไม่แต่ฝั่งตรงข้ามนั้นบอกเลยว่าเม็ด gem โคตรเยอะมากเลยนะครับผมโล่ตรงนี้หนาโคตรๆเลยนะครับว่าฝั่งเราจะได้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในครั้งนี้กันซึ่งคอของการกันชุบตรงนี้มันมีจุดด้อยของมันอยู่นะครับเพราะว่าคอตรงนี้สามารถลบได้ด้วย passive ของตัวละครเมลสกาดอัศวินจักรกลพวกนี้นะครับแต่การต่อสู้ในรอบนี้เราก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ และมันจะสามารถชนะได้ในรอบนี้นะผมตัวละคร G4 ฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้ตายไปที่เรียบร้อยและกระหน่ำสีแดงจากเกรุกันชุบไป1ครั้งเกรุของเรานั้นก็ได้ร่วงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอัศวินฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้เปิดมาเช่นกันและสามารถเก็บตัวละครอาชูระคาบุโตะของเราได้ไปที่เรียบร้อยและซูเปอร์ดักชัยฝั่งตรงข้ามนั้นก็โดนการสตอน damage ตรงนี้ก็ได้ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเข้า turn ต่อไปตัวละครโซนิกของเรานั้นก็ได้ buff ความเร็วไปอีกครั้งหนึ่งและในรอบนี้ฝั่งตรงข้ามก็เหลือแค่2ตัวละครกับฝั่งเรา3ตัวละครนะครับโซนิกฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้เปิดมาเช่นกันในการโจมตีในรอบนี้และก็ยังไม่สามารถเก็บตัวละครฝั่งเราได้เพราะว่าติดโลไม่ยอท้ออยู่นะครับผม G4 ของเรานั้นก็ได้โจมตีไปในรอบนี้สร้างการเผาไหม้แบบพิเศษตรงนี้ได้นะครับผมและกอริบัสของเรานั้นก็ได้โจมตีไปและก็สร้างการกัดกร่อนแบบพิเศษตรงนี้ไปอีกครั้งหนึ่งและการดูดซับ damage ตรงนี้มันจะสามารถ combo ตรงนี้ได้ดีหรือไม่และฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้ร่วงไปที่เรียบร้อยนะครับและนี่ก็คือความโหดของตัวละคร G4 กับการ combo ของตัวละครราชาทะเลลึกและโกริบัสนั่นเองนะครับแล้วถ้าหากใครมีตัวละคร G4 มีตัวละครโกริบัสที่มีอาวุธเฉพาะ 3 ดาวและราชาทะเลลึกที่มีอาวุธเฉพาะ 3 ดาวนั้นบอกเลยว่าการกัดกร่อนหรือว่าการดูดซับ damage การเผาไหม้ตรงนี้มันโคตรโหดมากๆเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปลุยแบบรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับใน 15 รอบ 15 ครั้งในการต่อสู้ของเรานั้นจะสามารถชนะได้กี่ตากันนะครับ
3 days later.
เอาล่ะทุกคนและนี่ก็คือการต่อสู้ในรอบสุดท้ายของเราแล้วนะครับเรามาดูกันว่าในรอบสุดท้ายของเรานั้นจะสามารถชนะฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่านะครับกับตัวละคร G4 ตัวนี้และในการต่อสู้ในครั้งนี้ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับโดยฝั่งเรานั้นจะมีตัวละครที่มีการ buff ความเร็วอย่างตัวละครโซนิกตัวนี้ได้เปิดก่อนแล้วครับผมและเปิดก่อนแบบนี้ก็ได้เปรียบสิทุกคนและการโจมตีในครั้งนี้สามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นติดการเผาไหม้และ G4 ของเราก็ได้ตามไปนะครับผมในการฉีดเลเซอร์ตรงนี้ไปหนึ่งครั้งตามมาด้วยตัวละครกริบัสของเราโจมตีไปในรอบนี้แล้วก็สร้างการกัดกร่อนตรงนี้ไปที่เรียบร้อยราชาทะเลลึกของเรานั้นใช้ passive ในการโจมตีไปที่ตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายตามด้วยตัวละครกอริบัสไปหนึ่งครั้งนะครับและฝั่งตรงข้ามนั้นจะเปิดด้วยตัวละครที่มีการ buff ความเร็วอย่างตัวละครซอมบี้แมนนะครับผมซอมบี้แมนตัวนี้ก็ได้เปิดมานะครับในรอบนี้ทำให้ฝั่งเรานั้นติดโลไม่ยอดท้อของคอกันการจุไปที่เรียบร้อยตามมาด้วยตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายตัวนี้ก็ได้โจมตีมาเช่นกันนะครับผมทำให้ฝั่งเรานั้นติดโลไม่ยอดท้อเพิ่มมาขึ้นและราชาทะเลลึกตัวนี้ก็ได้โจมตีไปที่ตัวละครโกคิสึของเรานะครับผมและราชาทะเลลึกฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้ตายไปที่เรียบร้อยนะครับโดน damage ต่อเนื่องจาก G4 ฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้เปิดมาเช่นกันนะครับผมทำให้ตัวละครโกคิสึของเรานั้นร่วงแต่ฝั่งตรงข้ามนั้นร่วงเยอะมากกว่านะครับผมราชาทะเลลึกของเรานั้นโจมตีไปที่ตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายแล้วก็เก็บซูเปอร์ดาร์กชายตัวนี้ไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนและในการต่อสู้ในครั้งสุดท้ายของเรานั้นปิดงานแบบสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเอาละและในการต่อสู้ 15 ครั้งตรงนี้ เราสามารถชนะได้ถึง 11 ครั้งกันเลยทีเดียวนะครับเราก็ได้พ่ายแพ้ 4 ครั้งเท่านั้นนะครับผมและนี่ก็คือความโหดความโกงของตัวละคร G4 ระดับ UR ซึ่งตัวละครที่มีความสำคัญในการต่อสู้ในครั้งนี้ก็จะเป็นตัวละครโซนิกที่มีการ buff ความเร็วเพื่อให้ฝั่งเรานั้นได้เปรียบก่อนนะครับและตัวละคร G4 ตัวนี้ก็เป็นการสร้างการเผาไหม้แบบพิเศษนะครับทุกคนแต่ก็ขาดไปไม่ได้อย่างตัวละครกริบัสตัวนี้มีการกัดกร่อนแบบพิเศษแต่ตัวละครตัวนี้โดนแก้ทางได้นะครับถ้ามีตัวละครเมทัลไนนะครับทุกคนและอีกหนึ่งตัวละครที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือราชาทะเลลึกโอเคและนี่ก็คือการดวลครั้งแรกของตัวละคร G4 ในศึกดวลเรียลไทม์เพื่อนๆคิดว่าตัวละครตัวนี้โหดหรือเปล่าในศึกดวลแบบนี้แล้วมันจะสามารถ combo กับตัวละครตัวไหนได้บ้างเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับหากใครที่ดูจนถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่เสียสละเอาเวลามาดูคลิปนี้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้หากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน see you next day บ๊ายบาย